ที่รักที่รอตอนที่ ยี่สิบหก สู่ขอ พาส คุณไอ แอนหมอการ โดยกรชน ติดต่อพี่การได้บ้างไหมลูก หญิงอาวุโสลุกพรวดถามขึ้นด้วยอาการร้อนใจ ทันทีที่กุลรพีเดินเข้ามาในบ้านแล้ว โทรศัพท์พี่การไม่มีสัญญาณเลยค่ะคุณแม่ โทรไม่ติดเลย พี่เขาไม่เคยหายเงียบแบบนี้มาก่อนเลยนะลูก เดี๋ยวเขาก็กลับมาเองแหละ คุณก็อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปเลย ชายอาวุโสที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้โซฟาเดี่ยวพูดขึ้น โดยไม่มีท่าทีร้อนใจใดๆ ทั้งที่ภายในใจนั้นร้อนรน ในมือเลื่อนหาข้อมูลติดต่อกับเพื่อนสนิทที่เป็นถึงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ผ่านทางหน้าจอสมาร์ทโฟนไปด้วย เพราะคุณนั่นแหละคุณไกล หล่อนหันมาแหวใส่ผู้เป็นสามี พลางจับมือลูกสาวคนเล็กเอาไว้แน่น ใจเย็นๆก่อนค่ะคุณแม่ พี่การอาจจะไปอยู่บ้านเพื่อนก็ได้มั้งคะ เดี๋ยวพี่เขาก็กลับมา อย่างที่คุณพ่อบอกนั่นแหละค่ะ หรือพี่เขาจะไปอยู่กับหมอนิด คุณแม่ออกความเห็นด้วยสีหน้าครุ่นคิดวิตกกังวล เออ กี่ถามแล้วค่ะ ไม่ได้อยู่ค่ะ เรื่องนี้เป็นความคิดของคุณพ่อคนเดียวเลยนะลูก เห็นดีเห็นงามกับคุณหญิงงามหทัย จะให้ลูกสาวมั่นหมายกับผู้ชายเขา พูดแล้วถอนหายใจเชิดหน้าขึ้น แล้วเป็นไงล่ะ อุตส่าห์พูดคุยหมายมั่นกันซะดิบดี สุดท้ายเพิ่งจะมาบอกกันว่าตาหมอพัดลูกชายเขามีแฟนอยู่แล้ว ฮะ อะไรนะคะ ส่วนลูกสาวเราก็หายไปตั้งแต่เมื่อคืน ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนี่ย พูดจบก็ก้มหน้ากุมขมับแน่น ใจเย็นๆค่ะคุณแม่ คุณระพีกับพริบตาทียังคงติดใจกับคำที่คุณพิมพ์ศรีบอกเล่าเมื่อครู่ แต่ก็ยังไม่กล้าถามจี้เอาความ เหลียวมองทางด้านคุณหมอไกลภพผู้เป็นพ่อซึ่งตอนนี้เอาแต่จิ้มหน้าจอสมาร์ทโฟน แล้วก็ต้องสูดลมหายใจเข้าลึก ซึ่งท่าทางเฉยชาของคุณพ่อทำให้เธอเข้าใจไปเองว่าท่านไม่รู้สึกร้อนใจกับการหายตัวไปของลูกสาวคนโตเลย แจ้งความเลยดีไหมคะ อย่าด่วนทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตหน่อยเลย เสียงเข้มดุของคนเป็นพ่อสวนขึ้นทันควัน ก่อนหุนหันลุกยืน ทางทำท่าจะเดินออกไปจากบริเวณห้องรับรองแขกนั้น แต่แล้วก็ต้องชะงักหยุดเมื่อเห็นลูกสาวเดินเข้ามาภายในบ้าน โดยสวมใส่ชุดที่แปลกตา เขามองลูกสาวที่ตอนนี้อยู่ในชุดเสื้อยืดแขนยาวกับกางเกงวอร์มโทนสีเทาเรียบ ก่อนหันมองภรรยาและลูกสาวคนเล็กที่ต่างลุกยืนขึ้นพร้อมคลี่ยิ้มกว้าง ไปไหนมา ทำไมไม่กลับบ้าน เออ การ ดูท่าทางคุณพ่อจะกำลังอารมณ์เสีย การทีราจึงยืนกำมือแน่นและหอบหายใจถี่ด้วยความรู้สึกหวั่นเกรง เมื่อคืนคุณการอยู่กับไอเองค่ะ ราวกับเป็นพระเอกขี่ม้าขาวที่มาช่วยเจ้าหญิงได้ทันเวลา เพราะเมื่อคุณหมอไกลพบเห็นไอราดาที่เดินเข้ามายืนขนาบข้างลูกสาว พร้อมพนมมือขึ้นไหว้ทักทายกันอย่างเงียบๆ สีหน้าเคร่งขรึมของเขาก็เริ่มคลายลง พี่ไอ พี่การ กุลรพีตีหน้าเหวอ มองพี่สาวทั้งสองคนสลับกันไปมา เอียงไงกันคะ เธอถามพลางเบิกตาโต เมื่อไอราดาคว้าจับมือพี่สาวเธอเอาไว้แน่น ไม่ใช่แค่หมอพัดที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ คุณการก็มีแฟนแล้วเหมือนกันค่ะ แม้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ก็รู้เรื่องที่หมอพัดดนัยปฏิเสธเรื่องมั่นหมายกับการทีรา กลางวงสนทนาในงานเลี้ยงเมื่อคืน โดยเรื่องราวทั้งหมดถูกถ่ายทอดผ่านข้อความไลน์ส่วนตัวจากผอ.อนาวินนั่นเอง พูดอะไร คุณพ่อทำเสียงเข้มดุถามออกไป ให้การทีราที่มีความเกรงกลัวคุณพ่อเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ต้องก้มหน้างุดและบีบมืออีกคนเอาไว้แน่น เราสองคนเป็นแฟนกันค่ะ ฮะ เสียงของทั้งสามคนแทบจะประสานเป็นเสียงเดียวกัน พี่การ ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าไอราดากำลังตามจีบพี่สาวตน แต่ก็ไม่คิดว่าจะตกลงคบเป็นแฟนกันได้เร็วขนาดนี้ เสียงที่เอ่ยเรียกกันจึงเบาหวิว เพราะแอบใจหาย เมื่อคิดไปถึงว่าพี่สาวคงถูกคนที่เรียกว่าแฟนรวบหัวรวบหางไปแล้วเรียบร้อย เข้ามานั่งคุยกันก่อนเถอะลูก คุณพิมพ์ศรีเอ่ยชวน ทางหย่อนตัวลงนั่งตามเดิม ให้คนทั้งคู่ได้เดินจูงมือกันเข้ามานั่งที่เก้าอี้โซฟายาว ฝั่งตรงข้ามกัน แค่การกลับมาบ้านปลอดภัยดี แม่ก็หายห่วงแล้วละจ้า การทีรายังคงเหลียวมองคนเป็นพ่อที่ตอนนี้ยืนหันหลังให้กันอยู่ในท่าเดิม เพราะการเป็นคนที่อยู่ในโอวาทมาโดยตลอด เมื่อถึงคราวที่ต้องเดินออกนอกลู่นอกทาง ที่คุณพ่อกำหนดไว้ให้เป็นครั้งแรก ก็ทำให้รู้สึกผิดยกใหญ่ คุณ หันกลับมานั่งคุยกันดีๆก่อนค่ะ คุณพ่อคะ ลูกสาวคนเล็กช่วยเรียกอีกเสียง ทว่าคนเป็นพ่อก็ยังคงยืนนิ่งอยู่แบบนั้น คุณพ่อ และเมื่อเสียงที่เบาหวิวอย่างคนที่รู้สึกผิดเต็มๆร้องเรียกผู้ถูกเรียกจึงได้เหลียวกลับมามองกัน เรื่องเมื่อคืน การขอโทษ เอาละเรื่องเมื่อคืนผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ คุณหมอไกลภพรีบบอกขัดกันขึ้นมาเพราะไม่อยากนึกหวนให้รู้สึกเจ็บใจก่อนทำท่าจะเดินหนีออกไปจากบริเวณห้องรับรองแขกอีกครั้ง แต่ทว่ายังไม่ทันจะได้ก้าวพ้นขอบประตูเสียงแตรรถยนต์ที่ไม่คุ้นหูเอาเสียเลยก็ดังขึ้นอยู่ตรงหน้าบ้านให้ทุกคนต่างหันมอง และเป็นกุลรพีนั่นเองที่เป็นคนเดินกึ่งวิ่งออกไปดู ไม่นานก็เดินกลับเข้ามาพร้อมกับผอ.อนาวินที่ถือกระเป๋าหนังสีดำทรงสี่เหลี่ยมแนบข้างลำตัวมาด้วย สวัสดีครับคุณหมอไกลภพและสวัสดีครับคุณพิมพ์ศรีภรรยาของคุณหมอไกลภพ เพียงก้าวพ้นขอบประตูบ้านเข้ามาก็เอ่ยทักทายพร้อมกับอมยิ้มหน้าบานอย่างคนอารมณ์ดีก่อนเชิญตัวเองเดินตรงเข้ามาหย่อนตัวลงนั่งบนโซฟานุ่มเคียงข้างลูกสาวสุดรัก สวัสดีค่ะผอ.คุณพิมพ์ศรียิ้มต้อนรับอย่างมีไมตรีในขณะที่คุณหมอไกลภพต้องเดินกลับมาทิ้งตัวลงนั่งที่โซฟาเดี่ยวตัวเดิมอย่างรักษามารยาท หนูไปรินน้ำเย็นๆมาให้ผอ.สิคะ ผู้เป็นแม่หันไปบอกกุลรพีให้เธอได้รีบลุกเดินตรงไปยังห้องครัวแบบทันทีทันใด อะไรคะเนี่ยคุณพ่อ ไอราดาสะกิดถามด้วยเสียงกระซิบให้คุณพ่อได้หันมายกยิ้มให้พลางตบบ่ากันเบาๆผมมาเจรจาสู่ขอคุณหมอการให้กับไอราดาลูกสาวผมครับ ฮะ ทุกคนแทบจะร้องประสานเป็นเสียงเดียวกันอีกแล้ว แก้วน้ำที่กุลรพีถือมาตรงหน้าท่านผอ.ก็แทบหลุดจากมือในทันทีที่ได้ยินสิ่งที่ผอ.พูด คุณหมอไกลภพเลิกคิ้วสูงและมองหน้าลูกสาวด้วยสีหน้าเรียบเฉยให้คนถูกมองต้องก้มหน้างุดอย่างนึกหวาดเกรง อะไรของคุณเนี่ย การทีราบนอุบอิบเบาๆกับคนที่เพิ่งจะตกลงคบหาเป็นแฟนกันซึ่งเธอคิดแค่ว่าจะคบกันแบบเงียบๆโดยไม่จำเป็นต้องมีพิธีใดๆหรือการสู่ขอใดให้วุ่นวาย ไอไม่รู้สิผอ.อนาวินวางกระเป๋าหนังสีดำลงบนโต๊ะเตี้ยตรงหน้าหลังจากที่เลื่อนแก้วน้ำไปทางไอราดาแล้วผอ.เล่นอะไรครับเนี่ย คุณหมอไกลภพเอ่ยถามด้วยสีหน้าจริงจังในขณะที่ผอ.อมยิ้มกลิ่มพลางปลดล็อกกระเป๋าเปิดออก ธนบัตรสีเทาที่อัดแน่นวางเรียงกันเป็นระเบียบกับทองคำแท่งที่วางทับกันมาพาให้ทุกคนถึงกับเบิกตาโตอย่างไม่คาดคิดว่าผอ.อาณาวินจะเอาจริง จากนั้นผอ.ก็ล้วงหยิบกล่องกำมะหยี่สีแดงออกมาจากกระเป๋าเสื้อสูทแล้วเปิดออกเผยให้เห็นแหวนเพชรวาวใส ซึ่งมองแวบเดียวก็รู้ได้ทันทีว่าน้ำดีแน่นอน แหวนเพชรหนึ่งกรัตน้ำหนึ่งร้อยครับ ว่าแล้วก็วางลงคู่กับกองทองคำแท่ง เพชรอาจจะดูเม็ดเล็กจุ๋มจิ๋มแต่ราคาไม่กระจุ๋มกระจิ๋มนะครับ เขาบอกแล้วหัวเราะเบาๆ สวยงามน่ารักเหมาะกับนิ้วมือเรียวยาวของคุณหมอการเลยครับผม พรีเซนต์ไหลลื่นอย่างกับเป็นเซลล์ขายเพชรเลยแฮะ กุลรพีแอบแซวเบาๆพร้อมกับอมยิ้มไม่หุบ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงสินสอดเบื้องต้นนะครับ เงินสด เก้าจุดเก้า ล้านบาท พร้อมด้วยทองคำหนัก สองร้อยแปดสิบแปด บาท ที่นำมานี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ หากจำนวนสินสอดน้อยไปไม่สมน้ำสมเนื้อ คุณหมอไกลเรียกเพิ่มมาได้เลยนะครับ โอ้โห โคตรเล่นใหญ่เลย อีกครั้งที่คนเป็นน้องแอบแซวเบาๆ ให้พี่สาวได้หันมองหน้าเหลอ คุณพิมพ์ศรีถึงกับอมยิ้มปลื้ม แม้ไม่ได้เป็นคนเห็นแก่เงิน เพราะฐานะครอบครัวหล่อนก็ไม่ได้ขัดสนอะไร แต่จำนวนทรัพย์สินที่มากโขตามที่อีกฝ่ายเสนอมา ก็ทำให้รู้สึกสบายใจได้ว่า หากลูกสาวได้คบกับคนคนนี้ ก็คงจะไม่ลำบากแน่นอน คุณไกลคะ หล่อนเอ่ยเรียกสามีอย่างอ่อนโยน ด้วยอยากให้ช่วยออกความเห็นบ้าง คุณไกลภพหันสบตาภรรยาแวบหนึ่ง ก่อนหันมองหน้าลูกสาวคนโตแล้วว่า ผมไม่ได้ขายลูกกินนะครับผอ.ก็ไม่มีใครคิดแบบนั้นสักหน่อยนี่ครับผอ.อาณาวินรีบพูดสวนกลับ พร้อมส่งยิ้มให้อีกที นั่นแหละ ทางคุณหมอไกลจึงพยักหน้าเนิบ แล้วถอนหายใจออกมาเบาๆ รักกันจริงๆใช่ไหม เขาถามขึ้นโดยหันมองหน้าการธีราไปด้วย ซึ่งเมื่อเจ้าตัวได้ยินคำถามนั้น ในตาก็รื้นขึ้นมาทันที เพราะที่ผ่านมาเขาเลือกทุกอย่างให้กับเธอมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม โดยที่เขาไม่เคยถามเธอเลยสักครั้งว่าเธอชอบไหม อยากทำไหม อยากได้ไหม และรักไหม ค่ะ รักค่ะ การธีราตอบเสียงเครือ พร้อมกับพยักหน้าเนิบให้ไอรดา บีบมือกันไว้แน่น ไอก็รักคุณการค่ะ แล้วก็อยากให้คุณพ่อ คุณแม่ให้โอกาสไอ พิสูจน์ว่าไอรักจริงๆ เอ้า รักกันก็ดูแลกันดีๆ คุณพ่อพูดขึ้นด้วยโทนเสียงทุ้มนุ่ม ให้การธีราได้กล้าเงยหน้าขึ้นมามองกัน ก่อนถลาตัวเข้ามากอดกันไว้แน่น การไม่ได้ทำให้พ่อเสียใจใช่ไหมคะ ช่างเป็นคำถามที่ทำให้ผู้เป็นพ่อถึงกับต้องเบือนหน้าหนีทอดวงตาที่เริ่มรื้น ไม่ลูก ไม่ ไม่ แม้ใจจะยังไม่ยอมรับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาก็พร้อมเปิดโอกาสให้ลูกสาวได้มีสิทธิ์เลือกในแบบที่ลูกต้องการบ้าง คุณพ่อจะไม่ผิดหวังในตัวการใช่ไหมคะ ไม่เลย พ่อยังคงภูมิใจในตัวลูกเสมอ เขาดึงตัวลูกออกห่างเพื่อให้ได้มองหน้ากัน ก่อนมองเลยผ่านไปทางด้านไอราดาที่นั่งอมยิ้มไม่หุบ แต่พ่อไม่อนุญาตให้การไปอยู่ที่อื่นนะ อ้าว ไอราดาเผลอตัวร้องเสียงดัง จนผอ.ต้องหันมาตบหน้าขากันเบาๆ ยอมยอมไปก่อน วันอื่นค่อยว่ากัน เขาเอียงตัวไปกระซิบบอกที่ข้างหูลูกสาวเบาๆ การไม่ไปไหนหรอกค่ะ การจะอยู่ใกล้ๆคุณพ่อแบบนี้แหละ บทจะง่ายก็ง่ายเกินความคาดหมาย จนทุกคนต่างยิ้มปลื้มด้วยความยินดีตอนที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นที่รัก ให้สมกับที่รอ The End ตอนจบ ภายหลังจากที่ประชุมเคสของคนไข้ที่ชื่อนายทัพธนาเศรษฐ์วรานิชก็จัดเตรียมข้อมูลเบื้องต้น เพื่อแจ้งให้กับทางผู้ป่วย และญาติของผู้ป่วยทราบในทันที ซึ่งในเคสนี้ผู้ป่วยจะต้องได้รับการผ่าตัดโดยเร็วที่สุด เพราะหากปล่อยไว้นานอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ หนูนิดจะเป็นคนผ่าตัดให้พ่อใช่ไหม วรานิชอมยิ้มอ่อนก่อนตอบ นิดไม่ได้เป็นศัลยแพทย์ค่ะ นิดผ่าตัดให้ไม่ได้ อ้าว คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ที่โรงพยาบาลนี้มีทีมศัลยแพทย์ที่เชี่ยวชาญ นิดรับรองเลยว่าการผ่าตัดจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ซึ่งหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้ว พักฟื้นอีกไม่กี่วัน คุณพ่อก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านได้แล้วนะคะ อืม เขาพยักหน้าอย่างเข้าใจ แม้ภายในใจจะรู้สึกกังวลอยู่ก็ตามที แต่เมื่อได้ยินเสียงประตูห้องถูกเปิด พร้อมกับเห็นลูกสาวเดินหน้าจ่อยเข้ามายืนอยู่ข้างเตียง เขาก็ต้องสะบัดหน้าหนีกันทันที โดยหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น เขาแทบไม่มองหน้าคนเป็นลูกอีกเลย ซึ่งแทนวลินเองก็แทบไม่กล้ามาเผชิญหน้ากับผู้เป็นพ่อเช่นกัน จนกระทั่งวันนี้ หนูนิด พ่อว่าพ่อไม่ขอเข้ารับการผ่าตัดดีกว่า หืม ทำไมล่ะคะ เธอถามพลางปลายตามองหน้าแทนวลิน ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว โธ่คุณพูดอะไรเนี่ย แทนขอโทษค่ะ เธอลากเก้าอี้มาหย่อนตัวลงนั่งก่อนโน้มตัวกอดคุณพ่อเอาไว้แน่น อยากจะทำใจแข็งไม่สนใจกันทว่าก็ทำได้ไม่นานเพียงถูกลูกสาวกอดก็ใจอ่อนให้กันแล้ว ขอโทษหนูนิดแล้วหรือยัง ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ เธอรีบบอกให้คุณพ่อได้หันมายกมือปรามกัน แทนวลินเงยหน้าขึ้นสบตาคนรักเก่าในตารื้น แทนขอโทษนะนิด อืม ไม่เป็นไรค่ะ ช่วยกล่อมให้คุณพ่อเข้ารับการผ่าตัดด้วยสิ อีกครั้งที่คุณพ่อหันมายกมือขึ้นปราม แกนั่นแหละ รับปากพ่อก่อนว่าจะไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับหนูนิดอีก แล้วก็เลิกทำสันดานเร็วๆ ที่ฉันไม่เคยได้สั่งสอนให้ทำด้วยนะ คำพูดแรงในแบบที่นายทัพธนาไม่เคยใช้กับเธอ ถูกพ่นออกมาด้วยความโมโห จนแทนวลินน้ำตาคลอ คุณคะ ใจเย็นค่ะ โชคดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่จับแกเข้าคุกเข้าตารางน่ะ กัดฟันพูดออกมาแล้วก็ต้องกระพริบตาทีอย่างเก็บอารมณ์โทสะ ไม่รู้จักกระดากอายบ้างเลยหรือยังไง กับสิ่งที่ทำลงไป ฉันไม่ได้ทำกับแกด้วย ฉันยังรู้สึกอับอายแทนเลย ด้านคุณพ่อพยายามกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ให้ไหล ส่วนทางคุณแม่ที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ข้างเตียงนั้น น้ำตาร่วงพลูไปแล้ว จนคุณหมอวรานิชต้องเข้าไปสวมกอดกันเอาไว้อย่างปลอบประโลม คิดบ้างไหม ถ้าฉันเกิดเป็นอะไรไป แม่ของแกจะอยู่กับใคร ถ้าแกต้องไปนอนอยู่ในคุกน่ะ แทนวลินหันมองหน้าคุณแม่ที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน พลันน้ำตาไหล แทนจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ เพียงลูกสาวรับปาก คนเป็นพ่อก็ใจอ่อน ดึงอีกคนเข้ามากอดเอาไว้แน่น แทนวลินสะอื้นให้จนตัวโยน อย่างรู้สึกสำนึกผิดแล้วจริงๆ ซึ่งกว่าจะรู้สึกสำนึกได้ เธอก็แทบจะเสียคนที่รักไปเกือบหมดแล้ว หลังจากเกลี้ยกล่อมคนไข้ให้เปลี่ยนใจ ยอมเข้ารับการผ่าตัด พร้อมทั้งให้ข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับอาการป่วยของนายทัพธนาเรียบร้อยแล้วนั้น วรานิชก็ขอปลีกตัวออกมาจากห้องทันที เพราะตอนนี้จวนจะได้เวลากลับบ้านแล้ว ซึ่งบุ้งกีบอกกันไว้ว่าจะมารับเธอไปเดินเล่นหลังเลิกงานด้วย นิด เสียงของแทนวลินเรียกให้วรานิชต้องหันกลับไปมองกันทันที คะ จะกลับแล้วเหรอคะ อืม แทนขอโทษนะคะ กับเรื่องทั้งหมดที่แทนทำกับนิด อืม แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูแลคุณพ่อของแทนเป็นอย่างดี เป็นหน้าที่ที่หมอต้องรับผิดชอบอยู่แล้วค่ะ อืม มีอะไรอีกหรือเปล่าคะ เออ แทนแค่อยากจะบอกว่า หลังจากคุณพ่อผ่าตัดแล้ว แทนคงจะไม่ได้มากวนนิดอีกแล้วล่ะ ค่ะ นิดทราบ มันควรเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะหากคุณพ่อกลับบ้านได้แล้ว แทนวลินก็คงไม่มีเหตุจำเป็นใดที่จะต้องมาโรงพยาบาลนี้บ่อยๆ เหมือนอย่างเคยอีก แทนเพิ่งรับโปรเจกต์งานใหม่ ต้องขึ้นไปอยู่ทางภาคเหนือนู่นน่ะ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ คงอยู่ยาวเป็นปีเลยแหละ ก็เลยคิดไว้ว่าอาจจะพาคุณพ่อและคุณแม่ย้ายไปด้วยกัน พูดไปแล้วก็พาให้รู้สึกใจหายขึ้นมาเสียเอง ซึ่งที่เธอตั้งใจมาบอกกันไม่ได้ต้องการจะเรียกร้องความสนใจอะไร แต่ทว่าเธอเพียงต้องการให้คนตรงหน้ามั่นใจว่าเธอจะไม่มายุ่งวุ่นวายให้ต้องคิดเป็นกังวลอีก อ๋อ ค่ะ จะไม่ได้เจอแล้วคงคิดถึงแย่เนาะ เธอบอกทีเล่นทีจริงตามประสาคนเจ้าชู้ ให้คนฟังเผลอเบ้ปากแล้วยิ้มเจือน อ๋อ นิดต้องไปแล้วล่ะค่ะ แฟนนิดมานั่นแล้ว วรานิชพูดตัดบทพลางผายมือไปทางด้านหน้า ให้แทนวลินได้หันมองตาม แทนวลินได้แต่อมยิ้มหน้าเจือน ในขณะที่คนรักเก่าเดินจากไปหาอีกคนที่ถูกเรียกว่าแฟน ซึ่งกำลังเดินเข้ามารับกันตรงหน้าตึกนั่นเอง นั่นพี่แทนเหรอคะ กุลรพีถามขณะพากันเดินมายังลานจอดรถ ใช่ค่ะ เขาทำอะไรพี่หรือเปล่า เปล่าค่ะ เธอรีบบอกก่อนเปิดประตูรถเข้าไปนั่ง รอพลขับเข้านั่งประจำตำแหน่งเรียบร้อย แล้วจึงพูดต่อ เขาคงไม่มาวุ่นวายกับพี่แล้วล่ะค่ะ ดูได้ยังไงคะ วรานิชหันมาอมยิ้ม แล้วเล่าเรื่องราวที่ได้รับรู้ และได้ยินทั้งหมดให้อีกคนฟังอย่างไม่มีปิดบัง ส่วนกุลรพีเองก็เล่าเรื่องของการทีลากับไอราดาที่เกิดขึ้นในวันนี้ ให้พี่สาวฟังด้วยความรู้สึกตื่นเต้นไม่หาย จนพี่สาวถึงกับอมยิ้มเป็นปลื้มกับคนทั้งคู่ ซึ่งก็ไม่คาดคิดว่าไอราดาจะเล่นใหญ่ตามที่น้องสาวบอกมาจริงๆ เห็นผอ.หอบเงินมาสู่ขอพี่การแล้ว กี่นี่แอบคิดหนักเลย เธอพูดกลัวเสียงหัวเราะ ขณะวนรถเข้าจอดบริเวณใต้สะพานพระรามแปด ในตอนที่พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว ทำไมต้องคิดหนักคะ ใครจะมารักคนที่ไม่มีอะไรแบบกี่ล่ะคะ <laughs> พูดแบบนี้อีกแล้ว จริงนะพี่ กี่จะไปหาเงินเป็นสิบสิบล้าน แบบพี่ไอไปขอสาวได้ยังไงกัน เธอพูดพลางพากันเลาะริมทาง ตามทางเดินที่ขึ้นไปบนสะพานพระรามแปด ท้องฟ้าเริ่มมืด เพราะพระอาทิตย์เพิ่งจะลับขอบฟ้าไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แสงไฟจากสะพานและตึกสูงที่รายรอบแม่น้ำเจ้าพระยา สะท้อนพื้นน้ำสวยสุดตา ชวนให้หญิงสาวทั้งคู่ต้องหยุดดูพร้อมแหงนหน้ารับลมที่พัดผ่าน บางทีผู้หญิงก็ไม่ได้ต้องการเงินที่มากมายเสมอไปหรอกนะคะ หืม ก็แบบพี่นี่ไง ขอแค่มีใครสักคนอยู่ข้างกัน ดูแลกันและกัน ถนอมน้ำใจกัน แค่นั้นก็โอเคแล้ว พูดจบก็ปลายตามองหน้าน้องสาวแวบหนึ่ง ก่อนแหงนหน้ามองพระจันทร์บนท้องฟ้า ที่เริ่มเห็นเด่นชัดขึ้นแล้วในตอนนี้ พี่ เสียงเรียกของน้องสาว ดึงให้คนเป็นพี่ได้หันมาสบตากัน คะ กุลรพีอมยิ้มอ่อน ก่อนล้วงมือออกมาจากกระเป๋ากางเกงยีน ซึ่งกำบางอย่างออกมาด้วย ก่อนจะแบมือออกช้าๆ เผยให้เห็นสิ่งของที่อยู่บนฝ่ามือนั้น ซึ่งเป็นแหวนเกลี้ยงทองคำขาวนั่นเอง มัดจำไว้ก่อนได้ปะ หืม เป็นแฟนกันนะคะ วรานิชอมยิ้มจนแก้มปริ ก่อนหันกลับไปมองแสงไฟที่สะท้อนอยู่บนผิวน้ำ พลันใบหน้าร้อนเผา อืม เธอตอบเสียงอยู่ในลำคอ พร้อมกับพยักหน้าเนิบๆ แต่เพียงเท่านั้น กุลรพีก็ฉีกยิ้มกว้าง พร้อมกับกระโดดจนตัวลอย ก่อนจะคว้าดึงมือพี่สาวขึ้นมาบรรจงสวมแหวนที่เตรียมมาให้กันอย่างทนุถนอม แล้วพรมจูบที่หลังมือไปอีก สองถึงสาม ที เรียนจบเมื่อไหร่จะรีบให้พ่อไปขอนะคะ เธอบอกพลางดึงแขนอีกคนมาโอบรอบคอตัวเองเอาไว้ แล้วหันมองแสงไฟจากตึกสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงเบื้องหน้า จะรอนะคะ พี่สาวบอกพร้อมอมยิ้มกลิ่ม ก่อนจะคลายวงแขนออกจากกัน อย่างเพิ่งจะนึกบางอย่างออก สร้อยที่คอน่ะ หึ แค่พูดถึงสร้อยที่สวมอยู่ พลันหัวใจก็หล่นวูบ ก่อนคว้ากุมผ่านภายนอกร่มผ้าเอาไว้แน่น ถอดออกมาสิ ทำไมเหรอคะ คงจะเห็นจี้กันแล้วสินะ ถึงต้องเรียกคืนกันแบบนี้ เพียงแค่คิดก็แอบน้อยใจ จึงปลดสร้อยส่งให้กันอย่างง่ายดายวรานิชรับสร้อยมากำเอาไว้ในมือแน่น โดยไม่แม้แต่จะหยิบขึ้นมาพิจารณาดูเลยสักนิด จากนั้นก็ขว้างทิ้งลงแม่น้ำไป ให้น้องสาวหน้าเหวอใจหายวาบ เฮ้ย พี่ เธอโน้มตัวเกาะราวสะพาน มองสร้อยตกลงสู่พื้นน้ำ แล้วก็แทบอยากจะกระโดดตามไปทันที โยนทิ้งน้ำทำไมอ่ะ ว่าแล้วก็หันมานิ้วหน้ามองกันอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไรนัก ด้านวรานิชทีแรกก็คลี่ยิ้มกว้างอยู่หรอก แต่พอเห็นสีหน้าเผือดของอีกคนนึงแล้วก็พาให้ใจแป้วพลอยทำให้รอยยิ้มค่อยๆจางไป ของคนอื่นจะเก็บไว้ทำไมคะ แถมมีใจแค่ครึ่งเดียวเอง เธอบอกน้ำเสียงเรียบ ก่อนก้มหน้าเปิดกระเป๋าถือใบย่อมที่ถือติดมือมาด้วย หยิบเอาของบางอย่างออกมายื่นให้กัน มันเป็นสร้อยคอทองคำขาว คล้ายกับแบบที่เพิ่งโยนทิ้งไปเมื่อครู่นี้ ส่วนจี้เป็นรูปหัวใจดวงเล็กน่ารัก สลักคำว่าวรานิชเช่นเดิม เพราะตั้งใจจะหาจี้พร้อมสร้อยเส้นใหม่มาทดแทนเส้นเดิมที่น้องสาวสวมใส่อยู่ ซึ่งเธอไม่ต้องการเห็นมันอีก จึงได้สั่งทำด่วนเป็นพิเศษกับร้านของคนที่รู้จักกันเมื่อช่วงก่อนเที่ยงวันนี้นี่เอง ด้านน้องสาวแม้จะรู้สึกใจหาย เพราะสร้อยเส้นนั้นเธอใส่ติดตัวมาตลอดสี่ปี แต่ทว่าก็เข้าใจเจตนาของพี่สาวว่าคงไม่อยากให้เธอเก็บของของแฟนเก่าเอาไว้ สุดท้ายจึงคลี่ยิ้มออกมาให้พี่สาวได้รู้สึกใจชื้น และระบายยิ้มบางตามออกมา เอาไปเลย หัวใจทั้งดวง เก็บรักษามันไว้ให้ดีนะคะ อย่าทำให้มันแตกสลาย และอย่าทำให้ต้องเสียใจ เธอบอกอย่างมีความหมายเป็นในๆให้น้องสาวได้อมยิ้มกว้าง เพราะทุกอย่างที่พูดออกไปนั้น เธอหมายถึงหัวใจของเธอเอง มิใช่จี้รูปหัวใจอันนั้นเลย ใส่ให้ด้วยสิคะ ว่าแล้วก็หันหลัง แล้วรวบผมขึ้น เพื่อให้พี่สาวได้สวมใส่สร้อยเส้นใหม่ให้กัน เรียบร้อยค่ะ เธอกระซิบบอกเบาๆ ให้น้องสาวหมุนตัวกลับมาสบตากัน พลันในตารื้น จากนั้นจึงได้จับไปที่ศีรษะน้องแล้วขยี้เบาๆ ด้วยความเอ็นดู ขอบคุณนะคะ ที่รัก กุลรพีบอกพลางยกมือขึ้นกุมมือที่วางอยู่บนกลางศีรษะเธอเอาไว้หลวมๆ กี่รักพี่นะ อืม ได้แต่อมยิ้มเขิน เพราะไม่คุ้นชินกับสรรพนามใหม่ที่น้องสาวใช้เรียก แต่ก็ไม่ได้ขัด หากอยากที่จะเรียกกันเช่นนั้น ฮะ แค่นี้เหรอคะ เอาอยากฟังแค่ไหนฮะ ความในใจมีแค่ไหน ก็อยากฟังทั้งหมดนั่นแหละค่ะ อืม พี่ก็รักกี่นะคะ เพียงเท่านั้น น้องสาวก็คลี่ยิ้มกว้าง ดึงมืออีกคนออกจากศีรษะมากุมไว้ที่หน้าอกแน่น ไม่รู้สึกเสียดายเลย ที่รอ พี่ก็จะเป็นที่รัก ให้สมกับที่รอค่ะ